สวัสดีครับพี่น้องปองไปชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งบักจวดจังครับผม โอ้วันนี้ออกมาค่ำครับผมออกมาค่ำเพิ่งเข้ามาจากนาครับผม ไปเอาน้ำใส่นาปังมา เล่นสักค่ำเลย รอลมตั้งแต่4 โมงแลงครับวันนี้ก็วันที่22ครับผม22 ลมก็น่าจะมาตามนัดครับ ช่วงคืนนี้ก็เจอลมโหดนรกแตกครับผม แล้วก็เช้าวันที่23เป็นต้นไปนี่ลมสนั่นหวั่นไหวครับนี่ครับว่าผมข้างหลัง เอาไอ้ชาติกับไอ้เขียวออกมาครับผม เดี๋ยวอันดับแรกจะลองเอาไอ้เขียวขึ้นก่อนครับพี่น้องเอาไอ้เขียวขึ้นก่อนครับ ถ้าไม่อยู่ค่อยเอาไอ้ชาติขึ้นครับเพราะว่าลม ช่วงแรงๆมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับลมครับพี่น้องช่วงตอนนี้ก็ค่าลมอยู่ที่ลม8ครับผมลม8ลมกระโชก13เองครับกลุ่มลมกลุ่มแรกก็ลงมาถึงพิกัดนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ ดูไอ้เขียวก่อนดีกว่าครับพี่น้อง ถ้าไอ้เขียวไม่อยู่ค่อยว่ากันครับปีกมันแข็งมาก ปีกมันแข็งใช้ได้ครับแข็งประมาณนึง แต่ถ้าไอ้เขียวไม่อยู่ค่อยเอาไอ้ชาติขึ้นครับผมเอาไอ้ชาติขึ้น วันนี้ก็เอาออกมา2ตัวเลยไปดูดีเทลว่ากันครับพี่น้องสำหรับไอ้เขียวครับ เขียวฟิโกโลครับนี่สนูหวายครับ สนูหวายอีปางใบเล็กครับผม ดังสนั่นหวั่นไหวแน่ถ้าขึ้นไปแล้วอยู่นะ ส่วนไอ้ชาติก็ ใบสีแดงครับใบสีแดงสวยงาม สายโหดมันครับตัวนี้สายโหดเหมือนกัน คันก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยนิดนึง ไปครับเดี๋ยวมันค่ำครับพี่น้องงานรีบครับงานรีบ งานรีบ ขออนุญาตเอาว่าวไป ไว้ที่ฐานจรวดก่อนครับ เหมือนลมบนยังไม่เสมอเท่าไหร่ครับพี่น้อง แต่ว่าแถวพิกัดนี้มีว่าวขึ้น2ตัวแล้วครับ สนูยังไม่ลั่นครับว่าวก็พอประคองตัวอยู่ได้ครับ ครับว่าวเซียนกันอยู่ด้านบน2ห้อง ฝั่งนู้นก็เป็นว่าวเซียนเคนครับจุฬามองไม่เห็นครับเพราะว่า มันค่ำครับอากาศมันครึ้มๆนี่ครับไอ้เขียว อยู่บนฐานแล้ว ขึ้นไปอยู่หรือเปล่าเนาะไอ้เขียวเนาะลมหัวค่ำ แต่ถ้าวิ่งรอบกลางคืนอยู่แน่นอนครับเพราะว่าลมตีมามีแต่หนักๆครับคืนนี้ ไม่แข็งนี่ มีปีกหักดั้งหักได้ครับว่าว ตัวไหนเป็นสายเบาไม่ควรเอาขึ้นครับวันนี้ มันขึ้นได้แค่ช่วงหัวค่ำครับสายเบาภาคดึกนี่มีแต่ลมโหดลมนรกแตกครับ ไม่ใช่นรกแตกธรรมดาครับลมคืนนี้ครับ ลมโหดโคตรนรกแตกครับผมลมโหดโคตรนรกแตก โอ้พี่น้อง วิ่งไอ้เขียวไม่อยู่ครับลมเบา ต้องลมหนักกว่านี้ลมสัก15มันถึงจะอยู่ไอ้เขียว เอาไอ้ชาติต่อเลยครับต่อเบรกเลย นี่แหละครับพี่น้องการปล่อยว่าวหัวค่ำมันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะไม่เห็นบรรยากาศเห็นภาพว่าวตอนมันขึ้นครับผม ผมถึงไม่ค่อยอยากจะปล่อยช่วงคืนมากนัก เปลี่ยนไปได้ก็ปล่อยช่วงหัวค่ำครับหัวค่ำกำลังดีสัก4 โมงแลงครับกำลังสวย โอเคพี่น้อง อยู่แล้วครับ กว่าจะอยู่เล่นจนเหงื่อไหลเลย วิ่งไป 2-3 รอบครับผม หัวเกือบสัก หัวสักกระเทียมเกือบหัวสักกระเทียมเลย โอเคพี่น้องไปหย่อนว่าวไปผูกว่าวที่เดิมกันโอเคครับผมโอ้ครับพี่น้อง วิ่งให้เขียวไม่อยู่ครับทุลักทุเลครับผม เอาไอ้ชาติขึ้นไปแล้วครับผมเอาไอ้ชาติขึ้นไปแล้วไอ้ชาติขึ้นไปแทน ปีกมันก็ ผ่านการนวดมาไม่นานครับพรุ่งนวดอีกสักวันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลมนรกมาช่วงเช้าเนี่ย จะเอาไปนวดไว้อยู่ครับนวดมาราธอนไว้ทั้งวันคืนนี้ส่งไอ้ชาติเข้าประกวดดวงเดียวครับผม ส่งไอ้ชาติ ขึ้นปะทะลมนรกดูที่ว่าจะมีอาการเป็นไง ตอนนี้ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วลมนรกยังไม่ลงมาครับ ส่งสมุนมาก่อนครับส่งลูกน้องมาก่อน สนูก็ เลยคางมานิดนึงครับสนูเลยคางมานิดนึงตอนนี้3 ทุ่มต้นๆครับผม ออกมาดูว่าวมันหน่อยมันไปทางไหน โอ้ลมนรกมาช้าจริงครับผม3 ทุ่มแล้วตอนแรกคิดว่ามันจะ3 ทุ่มจะถึงเป๊ะไม่ถึงครับ ดูจากค่าล่าสุด4 ทุ่มมันถึงจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาครับแล้วก็ดันไปเรื่อยๆทะลุภาคดึก ตอนนี้ก็ ไอชาติก็ สนูพอค้างๆครับผม พอค้างๆเหมือนคนโดนแตนต่อยครับ เหมือนคนโดนแตนต่อยเลย คางดื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้ออยู่ครับนี่ครับ ขึ้นอย่างชันครับเชือกสายพานสายเบาเชือกเบา เบามั่นคง ว่าวไม่ค่อยมีตรงเท่าไหร่ครับ มีตุ๊กแกร้องทักครับมีตุ๊กแกร้องทักบอกว่า เจ้ามาเบิ่งว่าวติ ขี่กับแกครับทักทายผม เห็นผมออกมาเบิ่งว่าว ถามผมว่าเจ้ามาเบิ่งว่าวติพะนะ แต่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 โอ้ตุ๊กแกครับ สนูไม่ดังครับฟังเสียงตุ๊กแกไปก่อนพี่น้อง ทางนู้นก็ปล่อยว่าวสองห้องหางยาวครับผม ผมมองไปนี่หางยาวน่าจะมี100 กว่าเมตร ติดไฟด้วย ติดไฟอีกต่างหากมองไปยังกระสือครับ <laughs> มองไปยังกระสือไฟมาบมาบอยู่ด้านบน มองจากตรงนี้ไม่เห็นครับแสดงว่าแบตหมดละ แบตเตอรี่ไฟว่าวน่าจะหมด ตอนขึ้นใหม่ๆเห็นอยู่เห็นมาบมาบอยู่มองไป เก๋พี่น้อง เข้าบ้านครับผม ลมนรกยังมาไม่ถึงใกล้จะถึงแล้วล่ะ4 ทุ่มก็น่าจะรู้เรื่องแล้วครับ4 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ ทหารหน้าด่านครับของลมนรกก็น่าจะลงมาถึง ก่อนที่เจ้าพ่อลมนรกจะลงมาถึง ส่งหน่วยมาก่อน ส่งหน่วยสืบราชการลงมา ลมที่เอาขึ้นนี่ก็คือเป็น ลูกน้องครับเป็นสมุนครับ เป็นสมุนของมวลเย็นครับ ที่ผมเอาขึ้นช่วงหัวค่ำเนี่ย ลมอ่อนๆ เป็นพวกที่มาดูลาดเลาครับผม เคลียร์ทางให้ลูกพี่มันมา วันนี้ลูกพี่มันก็คงจะลงมาดึก ลองดูครับผม เจอสายบินขึ้นปะทะหน่อยมันจะเป็นไง โอเคครับผม สบายดียามเช้าพี่น้อง ออกมาเก็บว่าวแต่เช้าครับโดนลมนรกตบหัวสักลงเมื่อคืน หมุนติ้วติ้วติ้วลงมาประมาณ250 เมตรครับนี่ครับ ถึง300 เมตรละไกลเติบ ผมขับมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆ ทางทิศตะวันตก ทางทิศตะวันตกครับ นี่ครับ ลงป่าหญ้าพอดีครับแถวนี้ป่าไม้ครับโชคดีมันไม่ลงตรงโน้นครับ โชคดีมันไม่หมุนลงตรงโน้นเมื่อคืน นี่ครับนอนเองเม้งอยู่ครับ โอ้ ไม่รอดครับผม เจอลมนรกตบ หมุนควงลง ผมก็ได้ยินสนูอยู่ไกลๆครับช่วงประมาณ ครับ ลงอย่างจังเลย เขียพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้แหละครับพี่น้อง ไม่รอดครับ จวดแน่นอนครับไม่รอด